ครับตอนที่มา เปลี่ยนสปริงเนี่ยมีปัญหาอะไรมาครับตอนแรก
มันกระดอนพี่
กระดอน
กระดอนใช่เจอแบบเนินหน่อยเจอแบบถนนที่ว่าเป็นแบบ เป็นเหมือนตะกลาดอะไรเงี้ยแบบไม่เรียบอะนะ
อ่า
มันจะกระดอนปุ๊บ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 เลย
ไม่นิ่ง
ไม่นิ่งใช่
นั่งไม่สบาย
นั่งไม่สบายไม่ firm
ครับผมแล้วก็อันเนี้ยหลังจากที่คุยกันแล้วผมแนะนำให้เปลี่ยนสปริงไป ตอนแรกเชื่อไหมว่าเปลี่ยนสปริงแล้วจะดีได้ขนาดนี้
ก็ยังสองจิตสองใจอยู่
สองจิตสองใจใช่ไหม
<laughs> ใช่สองจิตสองใจอยู่พี่
แล้วก็หลังจากเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยหลังจากเมื่อกี้ลองแล้วเป็นไงครับสั้นๆเลย
มัน ผิดกันเลยพี่ใช่ผิดกันเยอะ
ผิดกันเยอะ
ผิดกันเยอะใช่ไม่กระดอนไม่กระดอนนุ่มไม่โค้ง
ถ้ามีเพื่อนคราวหน้าเขามีปัญหาแบบเดียวกันจะแนะนำเปลี่ยนโช้คหรือสปริงก่อน
สปริงพี่
สปริงก่อนเนี้ยโอเคขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับ หัวกับที่เท้าใช่ไหมมันมีคู่โช้คมาด้วยแล้วเวลารถลงน้ำหนักตัวสูงเนี่ยโช้คก็จะถูกตกลงไปจะเพิ่มค่าความแข็งหรือไม่นี่คือโช้ค ไปทางเก่านะครับจะได้รู้ว่ามัน
ขึ้นสะพานก็ผิดเลย ไกลๆแค่นี้ก็รู้ อืม โอเคพี่ <laughs> ผิดกันเยอะ
โอเคใช่ไหม ผิดกันเยอะเนาะ
ใช่ผิดกันเยอะเลย
เปลี่ยนสปริงเนาะไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะ
ใช่ ไม่ได้เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงอย่างเดียว อืมคนละเรื่องเลยอ่ะ
อืม คนละเรื่องใช่ไหมมันเป็นยังไง
ใช่
มัน
มันไม่กระดอนเว้ย
ของ ไม่กระดอนใช่ไหม
ใช่ไม่กระดอนแล้ว
อืม
ของเดิมมันน่าจะของเดิมเยอะอะ
อ่า
สมมติตอนมันไม่หย่อนเนี่ยไม่หย่อน
แต่ยืนยันนะไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะ
ไม่ได้เปลี่ยนโช้คพี่เปลี่ยนสปริงอย่างเดียว <laughs> จบเปลี่ยนสปริง แล้วของเดิมมันจะแบบ กระดอนเลยพอขึ้นลงปุ๊บกัดแบบไอ้นี่เลยนะ
อ่า
แต่เนี้ยผิดเลย
มันจะส่วนขึ้น
ใช่มันจะสวนเลย
อันนี้วิ่งแบบช้านะแล้วเดี๋ยวไปหาที่ลองวิ่งเร็วเอาเองนะ
อืม เออตรงนี้โจทย์เก่านะ
อ่า อ่าเป็นไงเป็นไงขอคำนึงเป็นไง
<laughs> โอ้จบเลย <laughs> คนละเรื่องเลย เมื่อกี้ โจทย์เก่าจากเมื่อเช้า โอเคเลยอะ
เนียนยิ่งกว่าเปลี่ยนโช้คไง
อืมนี่คนละเรื่องเลยพี่ ไม่ได้เปลี่ยนโช้คไม่ได้เปลี่ยนสปริงอย่างเดียว
เออ อืม มีหลายลูกเลย
อืมไม่รู้ให้ทดสอบเลยพี่
อืม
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 <laughs> ผิดกันเยอะ อืมผิดกันเยอะเลย อืมไม่กระดอนด้วย
อ่า
ถ้าเป็นของเก่าจะเจออย่างนี้เนี่ยเรียบร้อยเลยอะมีอาการเลยโอ้โหตุบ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 ตับ ผิดเยอะ
ไม่ต้องเสียเป็นหมื่นนะ
ไม่ต้องเสียเป็นหมื่นเลย
อันเนี้ยถ้าเผลอไผลูด หมายถึงถ้าเผลอใจเบรกไม่ทันแล้วลูดไม่จุกเท่ากับของเดิมที่ลูดนะ
ใช่ใช่พี่ไม่รู้ดีอ่ะเขารูดมันน่าจะรูดได้เลยอ่ะจริงๆนะ
อืม
ใช่ โอ้ถ้าอย่างนั้นโอ้โหมันขึ้นทั้งห้องโดยสารนะ
นะไซเซอร์มัน
ไซเซอร์ตรงตับแตกอ่ะตรงตับแตกอ่ะ ของเก่าจะแบบเหมือนนั่งเรือเลยอ่ะมันจะแบบ
ถูก
ใช่ ความรู้สึกถ้าแบบของเก่ามันจะเหมือนนั่งเรือมันจะแบบจะแตดอย่างเงี้ยจะแตดไปแตดมามันจะแบบ
อ่า
อืม
แล้วก็ถ้าออกแบบเมื่อกี้ออกเร็วๆถ้าเป็นของเดิม
ใช่มันจะขืน
มันจะใช่
ใช่มันจะขืนมันจะตั้งมันจะไม่ทันตั้งลำ
มันไม่เสียชื่อเยอรมันหรอก
ไม่เสียพี่ ระดับ B ระดับ BM เบนซ์ใส่นี่ก็ไม่ธรรมดานะ
ใช่
ไม่เสียชื่อไม่เสียชื่อราคาไม่แรงเท่าไหร่ด้วย
อืม
ไม่เจอโจทย์เก่าเลย <laughs> โจทย์เก่าของเมื่อเช้า
อ่า
เขาน่าจะยิ้มมาละ <laughs> เดินทางไกลสบายอย่างเงี้ยพี่โอเคเลย
ใช่ อันนี้ไม่อวยนะไม่ได้เตรียมนะ
ไม่อวยไม่อวยพี่ ใช่ <laughs> ไม่เตรียมเลย
ไหมหลายคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนสปริงนะ ฟังไว้นะ
ลองดูได้พี่
อ่ะ
ไม่แถด้วยไม่ย้วย
เราเบรกแล้วหน้าไม่ทิ่มไม่ทิ่มมากเห็นไหม
ห น้าไม่ทิ่มเยอะด้วย
ทั้งที่นิ่มนะ
ใช่ไม่ย้วยพี่มันไม่ย้วย
อืม
เพราะถ้านิ่มมากพอเราเบรกปุ๊บเนี่ย ยังไงก็มีหัวทิ่มมั่งอะย้วย
ใช่
ใช่ รถเดินทางอะโหแจ๋วเลย
มันจะนั่งสบายอย่างที่บอก
ใช่พี่มันจะนั่งสบายไม่กระแทกไม่กระดอน
อืม
ไม่ค่อยรู้สึก
ถ้าเทียบบางคนอ่ะอย่างที่ผมบอกบางคนเขาไม่ยอมเปลี่ยนแต่ไปเลือกตัดสปริงอ่ะแล้วก็ไป
ถ้าสปริงมันเสียเยอะ
แล้วก็ไปดัดอันนั้นก็นั่งไม่ได้
ใช่ ผิดเลยช่วงหน้า firm มากมัน firm ขึ้นอ่ะ
อืม
มันไม่กระดอนแล้วอะ ถ้าคนเคยนั่งเรือนะจะรู้ความรู้สึกเดียวกันเลยอะ
อ่ะ
ใช่ <laughs> เลี้ยวเลี้ยวนี่เดียวพี่
เดี๋ยวนี้เลย ต้องให้วิ่งทางเก่าถึงจะรู้ว่ามันแตกต่างไหม
ใช่
Start recording emergency video.
อืม อืมเขาผิดกันเยอะ นี่ทางเก่าเลยเนี่ย
ทางเก่าทางเมื่อเช้าที่มาลอง
ทางเก่าเช้ามาลองเนี่ยพวงมาลัยไม่สะท้อนเลย ผิดกับเมื่อเช้าเยอะเมื่อเช้า <laughs> เมื่อเช้าไม่เห็นเห็นนะพี่นะ
ใช่
เห็นเห็นเลย ดี เจอลุยลุกด้วยนี่
นะนี่นะเขารูดของเขาเองนะ
ลุยรูดเลย
นี่นะทางไม่เรียบเขารูดของเขาเองนะ นี่ชัดๆเลยเนี่ย
จดเก่า โอ้โห คนละเรื่อง ดีพี่ดีเลยอ่ะ ผมแนะนำเลยนะใครไม่เปลี่ยนนะลองได้เลย จริงรถขับดีขึ้นเยอะ
อันนี้ไม่ใช่เสียงปูนะปูไม่ได้พูด
จริงจริงพี่
เอาพูด บอกเลยนะถ้าเป็นพวก Fortuner ไม่เวกอ่ะหน้าหลังอ่ะ firm กว่านี้อีก
ใช่ ความต่างมันเห็นเลยเห็นชัดเลยอ่ะ มันถึงกับมันกระแทกจริงอะพี่แต่มันไม่กระดอน ใช่รถมันดุมันอยู่เลยอะ ใช่มันซับคนละเรื่องจากของโชคสปริงเดิมอะนะสปริงเดิมมันโอ้โห จากที่ลองกดเมื่อกี้คนละเรื่องเลยอะ ไม่ซับด้วยกระดอนด้วยแข็งด้วย จาก
อันนี้เกาะ
จากนี้เกาะขวา firm มัน firm อะพี่รถมัน firm อะมันขับแล้วแบบถ้าทางไกลๆผมแนะนำเลยเนี่ยสบาย
ขอบคุณครับ
<laughs> จริง โหแทบไม่รู้สึกเลย ลองได้ <laughs> ไม่ผิดหวังครับ
ครับ จบไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้า All New D-Max นะครับตัวสูงนะครับที่มีปัญหาไปจัดทรงมานะครับแล้วก็เปลี่ยนโช้คไปหลายชุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ไม่รู้เปลี่ยนไปหลายชุดลูกค้ามีโช้คทั้งหมด5ชุดแล้วนะครับมันไม่จบสักที มาที่นี่จัดการให้นะครับ ตรงใจถูกใจแน่นอน confirm นะครับ ถ้าถูกใจคลิปดีๆ สาระดีๆ แบบนี้นะครับ ติดตามได้ที่เพจของ Banpu auto car เลยนะครับ แล้วอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับ แต่จองคิวก่อนนะ ผมทำไม่ทันไปละครับ